สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับ มื้อนี้สิพา เอฟ ซี ทางช่องครับ ไปติดตามตัวเลขแนวทางกับพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ครับ แนวทางตัวเลขของพี่ยอดก็เดินดีมาตลอดนะครับขณะติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับ ที่สำคัญครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับสิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่อง นะครับเพราะว่าทางช่องไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ เอฟ ซี สิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ อ่ะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮามาโทรสัมภาษณ์สดๆกันเลยครับกับพี่ยอด กับเซียนบุรีรัมย์ครับแนวทางตัวเลขประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับว่าแนวทางตัวเลขของพี่ยอดสิฝากตอน เอฟ ซี เป็นตัวใด ขอกราบเรียนเชิญครับ
จ้าสวัสดีค่ะพี่ยอด
ครับสวัสดีครับ
จ้าพา เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องติดตามแนวทางคือเก่าค่ะพี่ยอดค่ะ
ครับ
จะเป็นไดน้อเลขแนวทางงวดนี้เฮ็ดแล้วหรอบ่คะพี่ยอด
ครับทำเรียบร้อยเลยครับ
อืมเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่างวดที่ผ่านมาก็พลาดไปบ่เป็นหยังเนาะพี่ยอดเนาะตามต่อคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับขอขอแก้แก้ตัวอีกใหม่ขอแก้มืออีกที
เออ ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะเราก็เดินยาวมาหลายงวดก็พลาดแหน่เนาะก็บ่เป็นหยัง
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ แนวทางนี้เฮ็ดแล้วทั้งบนทั้งล่างแล้วแม่นบ่ค่ะพี่ยอด
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
อืมค่ะ เลขเอาเป็นชุดบนก่อนเนาะค่ะเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับชุดบนก่อนมาวิ่งวิ่งบนก่อนเลยครับ
ค่ะวิ่งบนค่ะ
วิ่งบนวิ่งสี่เม็ดเดียวครับ
วิ่งบนวิ่งสี่เม็ดเดียวค่ะ
ครับ จับคู่สามตัวก่อนห้าสี่สอง
ห้าสี่สองค่ะ
ครับเจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปด
ครับ แล้วก็ สองตัวบนล่าง สี่สอง
สองตัวบนล่าง
ครับ
ค่ะสี่สองค่ะพี่ยอด
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
ครับสองห้า
สองห้าค่ะ
ครับเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ครับบนหมดกันนี้ทีนี้วิ่งล่างครับล่างวิ่ง หนึ่งเม็ดเดียว
ล่าง
ครับ
อันนี้คือให้ อันนี้ให้ล่างต่างหากเลยพิเศษแม่นบ่ค่ะพี่ยอด
ครับล่างพิเศษครับ
อืมค่ะ ล่างวิ่งค่ะ
ครับล่างวิ่งหนึ่งพิเศษ
อ๋อเม็ดเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับเออครับแล้วจับคู่
ค่ะ
หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
ศูนย์สี่ครับแล้วก็ศูนย์สี่ครับ
แล้วก็ศูนย์สี่
ครับ
อืม
มีแค่นี้เลยครับ
ค่ะ แล้วฝันฝันดีไปค่ะพี่ยอดงวดนี้ฝันดีบ่
ครับฝันดีอยู่ครับฝันว่าได้ไปซื้อแต่ของมาเลยแต่อาจจะเข้างวดนี้อาจจะมีอาจจะมีลุ้น
อืมอาจสิมีลุ้นเนาะค่ะเนาะ
ครับอาจจะมีโอกาสได้เฮบ้างเลย
ค่ะ แต่สี่สองนี่บ่มีขายแล้วเด้พี่ยอดดังแรงเด้สี่สองนี่
ครับ สี่สองนะ
แม่นค่ะ
โอ้ผมไม่รู้ดิ <laughs> ทำได้แต่แต่ต่องวดเลยนะเนี่ย
ค่ะแม่นพี่ยอดก็ส่งมาให้ตั้งแต่หลังเลขออกแล้ว
ครับ
พี่ยอดส่งเข้าใน LINE ฉบาเนาะแต่ว่าฉบายังบ่ได้โทรสัมภาษณ์พี่ยอดเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับสี่สองนี่ดังแรงค่ะพี่ยอดคะเดี๋ยวนี้นะสิบ่มีขายแล้วจับจองลอตเตอรี่กันทั่วเลยเดี๋ยวนี้สี่สอง
โอ้ดังมาแต่ไหนไม่รู้เนาะ
ค่ะ คือแบบติดทุกสำนักแล้วนะพี่ยอดสี่สองนี่ต้องมีทุกสำนัก
อ๋อแต่แต่สามตัวมันไม่มีละมั้งไอ้ไอ้ห้าสี่สอง
บ่ค่ะ ส่วนมากเพิ่นเพิ่นพากันหนักไปทางล่างนะคะ แต่ของพี่ยอดนี่
ครับอ๋อ
ติดบนเนาะ
ครับ
เพิ่นนี่หนักสี่สองข้างล่าง
ครับ
ก็ฝันดีเนาะพี่ยอดเนาะฝันว่าได้ไปซื้อข้าวของเนาะ
ครับ
พี่ยอดคือว่ามีเลขอันมีที่มา มีคนฝันแม่นงวดที่แล้วเข้าบ่ค่ะ
ครับ เข้าอยู่ครับ
อืม
ศูนย์เต็มเต็มเลย
เพิ่นให้จักคู่ค่ะพี่ยอดเลขมีที่มาเฮานี่
ให้คู่เดียวเองครับ
โอ้ คู่เดียวเจ็ดศูนย์เต็มๆเลยเนาะ
ครับ ครับ
อืม งวดนี้เพิ่นยังบ่ให้แม่นบ่ค่ะพี่ยอดงวดนี้งวดที่สิบหกนี่
ครับใกล้ๆก่อนครับ
อืม
ยังครับใกล้ๆก่อน
ค่ะไกล
อ่ายังไงก็จะได้ไปเอาไปนี่ออกไอ้รอบสองให้ครับ
ๆค่ะค่ะ เพิ่นเพิ่นได้มาจักงวดแล้วค่ะพี่ยอดเข้าจักงวดแล้วค่ะ
ครับ ตามงวดก็งวดที่แล้วมานี่ครับ
อืมงวดที่แล้วเป็นงวดที่สามแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งค่ะ เพิ่นได้มาเป็นตัวใดพี่ยอดจั่งสิลงให้ในคลิปสองเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับแต่อันนี้ให้ไปก่อนให้ไปให้เอตีเอาไปพิจารณาไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆผมจะเน้นให้
แต่ว่า ถ้าถ้า เอฟ ซี อยากหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ พี่ยอดมักเป็นคู่ใดคะพี่ยอด
มักเป็นศูนย์สี่กับห้าที่สองเลยครับ
อ๋อคันผู้ใดสิหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลคือศูนย์สี่
ครับ
อืม ศูนย์สี่กับสี่สองนี่
ศูนย์สี่หนึ่งสี่ ครับ
หยิบลอตเตอรี่ได้เลย
ครับ
อืม มักพิเศษอะเนาะนี่เนาะพี่ยอดเนาะคันแม่นว่าผู้ใดสิหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อก่อนเนาะต่องวด
ครับ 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 ครับ
ก็คือบอกง่ายๆเลขเลขงวดนี้ติดสี่บ่พี่ยอด
ครับว่ายังไงก็ ครับติดสี่งวดนี้ยังไงต้องติดสี่มาแน่นอน
สี่ อืมสี่มาแฮงแม่นบ่ค่ะงวดนี้
ครับมามาแรงงวดนี้
อืมค่ะ
ถ้าขึ้นก็ขึ้นหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เนี่ยมีสองหางกันนี่แหละ
สี่ อืม
กับสี่สอง
แห่งว่ามีหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์สี่แล้วก็สี่สองนี่แม่นบ่ค่ะ
ครับมีมีสามหางนี่แหละตัวเด็ดเลย
อืมตัวตัวเด็ดเลย
ครับ
ค่ะ ก็คือหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เพราะว่าเลขเข้ามาเด่นสี่เนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะรอเบิ่งว่าโค้งสุดท้ายสิมีเพิ่มเติมเป็นจั่งใดสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่า ฟันเน้นเป็นตัวใดก็จั่งมาเบิ่งกันอีกเนาะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะพี่ยอดนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่ยอด
ครับขอให้ทางช่องคุณชบาแล้วก็ ทุกช่องวิไลให้โชค
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ครับทั้งสี่ช่องขอให้เจริญรุ่งเรืองไป ก้าวหน้าไปทุกปีทุกปีนะครับ
ค่ะสาธุค่ะพี่ยอด
และขอให้ ครับครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่นะคะ รับชมรับฟังนะคะ เสียงสดๆจากพี่ยอดแล้วนะคะพี่ยอดว่างวดนี้จังใดก็มีซีติดนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นมักติดซีเด่นซีเลยนะคะเนาะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ แนวทางของพี่ยอดนะคะ ว่าสิมักบ่นะคะเนาะเพราะว่า ถือว่าแนวทางนะคะสี่สองนี่ดังแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือหาซื้อบ่ได้แล้วล่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะหาผู้ใดหาซื้อได้ก็ หาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะสี่สองสองสี่นะคะเนาะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอลาพี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะ ฉบาพารวยนะคะวิไลให้โชคนะคะเนาะขอลาไปก่อนไว้พบเจอกันในคลิปหน้านะคะให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ